สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมจะมารีวิวนาฬิกาคาสิโอ ดูโร 200 รุ่น MDV-106 นาฬิกาคาสิโอรุ่นนี้จะเป็นนาฬิกาลักษณะ Diver Watch คือนาฬิกาใส่ดำน้ำนะครับ จะมีขอบตัวเรือนเนี่ยสามารถหมุนได้เพื่อตั้งเวลาเนี่ยการดำน้ำนะครับ ตัวเรือนและสายจะเป็นสแตนเลสสตีล คุณสมบัติของนาฬิการุ่นนี้นะครับ มาดูที่ป้ายกัน เดี๋ยวโฟกัสก่อน กันน้ำลึก 200 เมตรครับ เม็ดมะยมจะเป็นแบบขันเกลียว กระจกเนี่ยจะเป็น mineral glass นะครับ กันรอยขูดขีดได้ระดับหนึ่ง กระจกนี่จะมีความหนานะครับ เพื่อกันแรง ความดันของน้ำนะครับ สังเกต เสียง เวลาโดนกระแทกแล้วเสียงมันจะ ทึบนะครับ มันจะไม่ดังปิ๊งปิ๊งปิ๊ง เม็ดมะยมขันเกลียว ฝาหลังสแตนเลสสตีล ก็คือเป็นสแตนเลสสตีลทั้งตัวเรือนและสาย เรือนนี้ผมใส่มา3 ปีแล้วครับ มันเลยมีรอยขนแมว ใช้งานได้ดี ความเที่ยงตรงของนาฬิการุ่นนี้นะครับ บวกลบ 20 วินาทีต่อเดือน คือ 1 เดือนจะ เดินเร็วหรือช้าไม่เกิน 20 วินาทีนะครับ ผมขอจบรีวิว นาฬิกาคาสิโอ ดูรอน 200 เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ